สวัสดีครับ วันนี้นะครับผม ต้องบอกเลยว่าข้าวของทุกอย่างแพงไปหมดเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็น ข้าวของเครื่องใช้ต่างๆ หรือทองคำนะครับ ตอนนี้ราคาดีดขึ้นไปสูงมากๆ มีอยู่อย่างหนึ่งนะครับ ที่ตอนนี้ราคาถูกมากๆ กับรถขุดที่ร้านสองรถสวยนั่นเอง ท่านใดที่อยากได้รถขุดราคาไม่แพงสองรถสวยพร้อมยืนเคียงข้างลูกค้าทุกท่านนะครับ ผมจ่ายไม่แพงแน่นอน มาเลยนะครับ ผมจัดมาให้ Sunny เอส วาย หกสิบ ขีด สี่ ตัวนี้ตู้เก๋งนะครับ boom arm ยาวตักขึ้นหกล้อได้ มีลาย piping ขนาด หกสิบ หรือว่า หก ตัน ลูกค้าได้ track เหล็กนะครับ ได้ใบดัน แล้วก็ได้ภายในนะครับผมที่กว้าง ขับสบาย ได้ control น้ำมันนะครับ ผมขับนิ่มขับง่าย หน้าจอเป็นดิจิตอลรุ่นใหม่ ล่าสุดของ Sunny แล้ว คันนี้จัดไปราคาเบาๆ ปกติขาย สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท วันนี้ลดให้ลูกค้าทันที สองหมื่น นะครับ ลูกค้าจ่าย สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ส่งฟรีถึงหน้าบ้านลูกค้าเลย ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเพิ่มเติม ถัดมานะครับ เป็นตัวนี้เลย โคมัสุ พี ซี สามสิบ เอ็ม อาร์ ขีดสาม นะครับ ตัวนี้รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ ป้ายแดงน่าจะอยู่ประมาณล้านสองล้านสามนะครับ สองรถสวยเสนอขายลูกค้าเพียง สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาท แต่ยังไม่หมดเท่านั้นนะครับผม ถูกแล้ว ต้องถูกอีกครับ นี่คืออยากให้ลูกค้าได้รถขุดที่ราคาคุ้มมากๆ ลูกค้าได้รับส่วนลดอีก สี่หมื่น นะครับ ลูกค้าจ่ายแค่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ส่งฟรีถึงบ้านลูกค้าเลย เฉพาะคลิปนี้เท่านั้นนะครับผมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ โทรหาฝ่ายขายได้เลย ถัดมาเป็นอีกหนึ่งคันนะครับ เป็น ไอ เอช ไอ สามแปด ยู เจ นะครับ ตัวนี้ arm ยาวนะครับ ตัวนี้ arm จะยกได้สูงกว่าตัวอื่นๆเลยนะครับผมตักขึ้นหกล้อได้สบายนะครับ ตัวนี้ได้ลาย piping นะครับผมบุ้งกีหนาๆนะครับ ใบดันมีมาพร้อม แล้วก็ track เหล็ก track ยางสามารถเปลี่ยนได้เลยนะครับผมคุณลูกค้าปั๊มนิ้ว control น้ำมัน คันนี้ใช้งานมาเพียง สองพัน กว่าชั่วโมงเท่านั้นเลย ไมล์น้อยๆแบบนี้นะครับผมต้องรีบจับจองกันเข้ามาได้เลย ราคาขาย สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท คลิปนี้นะครับผม ถูกแล้วต้องถูกอีกครับ ลดให้ลูกค้าอีก สองหมื่น ลูกค้าจ่าย สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ส่งฟรีถึงหน้าบ้าน ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มนะครับผม ถัดมาไซส์ หกสิบ อีกหนึ่งคันนะครับ คันนี้ก็เป็นรถตลาดแบรนด์ยอดนิยมนะครับผม โคมัสุ พี ซี หกสิบ ขีดเจ็ด นะครับ ตัวนี้ได้ตู้เก๋งได้ลาย piping track เหล็กนะครับ ออปชั่นครบๆแบบนี้นะครับผมไม่ต้องกังวลเลยนะครับ อะไหล่หาง่ายมาก มีตามท้องตลาดทั่วไป Lazada Shopee มีขายนะครับผมสำหรับอะไหล่ตัวนี้และดูแลง่ายมากๆนะครับ คนใช้เยอะมากรุ่นนี้ ราคาปกติ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เฉพาะคลิปนี้ลูกค้ารับส่วนลดอีก สองหมื่น นะครับ ถูกแล้วต้องถูกอีก และที่สำคัญจัดส่งฟรีให้ลูกค้าถึงที่หน้าบ้านเลย ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเพิ่มเติม ชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อ เพื่อที่จะได้บอกต่อกันไปเรื่อยๆนะครับผมว่าเรามีรถราคาถูกอยู่ที่นี่แล้ว ไม่อยากให้ลูกค้าพลาดแม้แต่สักคันเดียวนะครับ ฝ่ายขาย ศูนย์หกหนึ่ง หกเก้าหก ศูนย์หนึ่งหกศูนย์ ยินดีให้บริการลูกค้าทุกท่านทุกวันที่สองรถสวยอำเภอพานทอง จังหวัดชลบุรี สวัสดีครับ